โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผมที่ช่องมาเล่นกัน ว่าเก็บก่อน วางไว้ก่อนเถอะ คือเกมนี้มันไม่สามารถสมัคร ได้ไง มาก่อนนะ อะไร ไม่เห็น พี่ไม่เห็น โอเคไอ้ตัวนี้ เพื่อกูตายเพราะไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ ไอ้เหี้ยฝากไว้ก่อนเถอะ บ้า ฝากไว้ก่อนวันหน้า นายต้องตายแน่นอน
แต่เอ็มไม่เจอหุ่นยนต์ของพี่ไอ้นะเอ็มมายิง
มาละ เฮ้ยเดี๋ยว ยุ่งละ แค่รอมันมา แค่รอมันมา จับตรง มาดิก็มาดิ เฮ้ย ให้มันจะไหลออกจากร่าง ให้มันจะไหลออกจากร่างไงเฮ้ย เสร็จกู ร้อยมันระเบิดอุ้ย ละ
โอเคโอ้
อย่าผู้ชอบไล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดกูจะตายกูจะตาย ฟังไว้ก่อนเถอะ ขนาดฉันเล่นไหน ตายแน่ นุนบ้า เยี่ยมมากไอ้ เยี่ยมมากเลย เริ่มใหม่ ตอนนี้เส้นไม่พลาด
เดี๋ยวจะดู
ว้าย โอ้ยมันแรง <laughs> หลบไปได้หนึ่งตัวไอ้พวกกระจอกไอ้พวกกาก เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อ้าอีกแล้ว มีเรื่องจะลด ที่มันเผลอแหละ ของเรา ไอ้เหี้ย ย่ากูตาย เกือบจะชนะแล้ว กูโดน บทมันยิงตาย นี่ดูโฆษณาดิ ไม่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย damage มาแรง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  ไอ้เหี้ย ไป เร็ว เร็ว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  กูโดนไปนัดเดียวนี่กูตาย กูโดนอีกละ หัวใจเล็ก หัวใจเล็ก ตรงนั้นแหละ ที่มันเผลอ กูโดนอีกละ กูกดผิดปุ่มก็คลิปนี้ขอตัวก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบ เกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย ไอ้พวกสบือ
แกบอกว่า